สวัสดีพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้หายเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิพาเฮ็ดแกงหมักฟักใส่ไก่เนาะพี่น้องว่าสิแซ่บส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญฝากติดตามในเด้อพี่น้องสำคัญอีหลีเนาะอย่าลืมกดมากระโหลกให้สาวลาวใต้เด้อโป้ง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 เนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิแจ้งคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็สาเฮาไปเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
หลังจากที่เราค้างหม้อไว้แล้วเนาะพี่น้อง เราก็เอาหัวสิงไคลงก่อนเนาะ เพื่อแบบให้มันหอมเนาะพี่น้อง หัวสิงไคลงก่อน บักพริกหลอเนาะ โอ้ เอาลงไปแบบโอ้ ทีมงานเพิ่นก็มักบักพริกหลอ แล้วก็หอมแดงเนาะ เพื่อสิให้หอมเนาะ ใส่หอมแดง ท่า ท่าสักพักหนึ่ง ท่าสักพักหนึ่งเนาะ หม้อเดือดแล้วเราก็มาใส่ไก่เนาะบัดนี้ โอ้ย ลงแรงโพดเนาะ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้เราก็ใส่ไก่เราก็คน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 จักหน่อยเนาะ โอ้ พริกหลอลอย ทีนี้เราก็เอามาปรุงใส่น้ำปลาผงปรุงรสเนาะพี่น้อง ปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ พอเดือดแหน่เราก็เอามา อั่น ฟักหอมลงเนาะพี่น้อง แล้วสาวลาวใต้ก็สิลงให้เรื่อยๆเนาะ แต่แซ่บบ่ล่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ปิดท้ายด้วยใบผักอีตู่หรือใบแมงลักเนาะพี่น้อง หอมขนาด ใส่แล้วเราก็ไปพี่น้องไปกินกันบาดนี้ แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินแกงบักฟักใส่ไก่นะพี่น้องเนาะ อ้าวยกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ เต็มถ้วยอาญาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ทอดปลาใส่ใบขึ้นฉ่ายเนาะ เพิ่นกินไปนำแหน่ล่ะล่ะ เอ้า แซ่บคือเก่าพี่น้อง ผัดกะเพราไก่เนาะ มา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 กินนำกันพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ ทีมงานเพิ่นก็เริ่มกินกันแล้วเนาะพี่น้อง แซ่บขนาด มาเด้อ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 
อู้พี่น้องเอ้ยจะเบิ่งคุณแม่เพิ่นก็มาเก็บจานเนาะคุณแม่เนาะเบิดได้อีหยังก็ได้ โอ้ยอีบอีหยังก็เบิดสู่อย่างข้าวเหนียวก็ยังเหลือซ้ำเปลี่ยนติ๊บเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ติ๊บอันอันนี้แบบนี้คือติ๊บถาวรเนาะพี่น้องเนาะ เบิดสู่อย่างพี่น้องเอ้ยแกขัวอันแกงไข่ใส่บักผักก็บ่เหลือ เบิดสู่อย่างพี่น้องแซ่บไป สามสี่ โลพุ่นละพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้ก็คือสิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญอย่าลืมฝากติดตามแล้วก็ กดกระโหลงให้สาวลาวใต้เนาะโอ้ยบ่เรากระโหลงตัวอย่างมาเนาะมื้อนี้เนาะ อันลืมอยู่ห้องเนาะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะดังโป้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 งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพื่อแจ้งคลิปต่อไปเนาะพี่น้องบ๊ายบาย